ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ครับมอบทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการประจำปี 2567 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ครอบครัวของกำลังพลต้อนรับเปิดภาคเรียนใหม่ พลตรีพิสิทธิ์ปัญญานะผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรข้าราชการภายในหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับศูนย์การทหารปืนใหญ่ประจำปี 2567 จำนวน 384 ทุน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ 1 จนถึงระดับปริญญาตรี แยกเป็นทุนการศึกษาของกองทัพบกและทุนการศึกษาจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 จำนวน 17 ทุน ทุนสนับสนุนการศึกษาศูนย์การทหารปืนใหญ่จำนวน 103 ทุน และทุนสนับสนุนการศึกษาของสหกรณ์ออมทรัพย์ศูนย์การทหารปืนใหญ่จำกัด 264 ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 827,500 บาท ซึ่งผู้ได้รับทุนในครั้งนี้เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยมีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามที่กำหนด ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตครอบครัวกำลังพลและส่งเสริมการศึกษาของบุตรข้าราชการภายในศูนย์การทหารปืนใหญ่ตลอดจนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ครอบครัวกำลังพลของหน่วยตามนโยบายของกองทัพบก โอกาสนี้ผู้บัญชาการศูนย์การทหารปืนใหญ่ได้กล่าวให้โอวาทแก่บุตรของข้าราชการโดยขอให้นำทุนการศึกษานี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการศึกษาปฏิบัติตนเป็นบุตรที่ดีของบิดามารดาเป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ขยันหมั่นเพียรตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและประเทศชาติต่อไป